เอาน่ะคือจะเขียนจะสูงแท้
หากินนี่
เอาเขียนจะสูงแท้เอานะ แม่นว่าเอา
หนุ่มหนุ่มของแท้ของจริง
เอา เอาเอาเอา
ของจริง
แม่นวะ ยมยมมั้งท่านไหม
ของแท้ไอ้เหี้ยเหี้ย
เอาวะ
มา
เอาบุ้ง
Okay. Yeah.
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามในช่อง YouTube และก็ ติดตามทาง Facebook นำนะครับมื้อนี้ เป็นอีกมื้อนึงครับที่สิพาพี่น้องเฮามาหาอยู่หากินตามแบบวิถีสามัญเฮานะครับ ผมกำลังเตรียมเบ็ดนะครับ ไป ที่เอาปลาคอออกนะครับปลาคอหลายนะครับเพราะว่าอยากให้ปลาอื่นมันยั่งนะครับนี่มันมีลูกปลาหลายอย่างครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าปลาคอมันมีหลาย แล้วมันตัวใหญ่นะครับ มันเอาออกบ่ได้มันเวลาเขาหว่านแหไปมันก็สีกแหขาดนะครับ ที่นี่ผมก็เลยใส่วิธีว่า เอา เบ็ดมาใส่เอานะครับ เอาเบ็ดมาใส่แต่ว่า เป็น เอ็นพีอี นะครับ เอ็นพีอี ขนาด 100 ปอนด์ นะครับ เอ็นพีอี 100 ปอนด์ เบ็ดกระบอกขั้นเบ็ดธรรมดาครับ เอาขั้นเบ็ดธรรมดามันเสี่ยงนี่เบ็ดผมอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย ยกตัวอย่างมาให้นิดนึงครับ ไม่เป็นลำเลยครับ ยกไม่เป็นลำมาเลยนี่ มันเป็นขั้นเบ็ดครับนี่คือ ตัวนี้คือ เอ็นนะครับ เอ็นเนี่ยกับเบ็ดนะครับ เอ็น ขนาด100 ปอนด์นะครับ เอ็นขนาด100 ปอนด์ นะครับ ยาวเสือเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับมื้อนี้ที่ พิจารณาว่าเสียวปลาคอออกได้ว่าพี่น้องนะครับหลังจากที่เอาเบ็ดธรรมดามื้อนี้นะครับ เบ็ดธรรมดาพวกนี้ใส่ลงไปนี่ ทั้งหักทั้งขาด นี่นะครับ นี่ขั้นเบ็ดธรรมดาเฮานี่นะครับ ทั้งหักทั้งขาดทั้งบ่คือนะครับมันขั้นเบ็ดก็เก่าเนี่ยแล้วนะครับก็เลย เปลี่ยนเป็นใส่เป็น กิ่งของไม้ไผ่นะครับ เอามันกิ่งไม้ไผ่เป็นลำเป็นลำมาเลยนะครับ แต่ว่า มื้อนี้นะครับสิ่งที่เฮา ยังขาดอยู่ก็คือเหยื่อปลา นะครับ ที่นี่เหยื่อปลาเนี่ยก็ต้องรอเวลาจังหน่อยเพราะว่าผมจะไปหาเหยื่อ เขียดนะครับ ไต่เขียดได้ปุ๊บ แล้วเราจะมา ดูว่าเขาจะมาใส่เบ็ดนี่นะครับ จากเบ็ดประมาณ10 หลังนะครับนี่เบ็ดนี่ประมาณ10 หลังครับนะครับ จะได้หลายปานใดพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวผมไปหาไต่เขียดจังหน่อยแล้วกลับมาเจอกันครับพี่น้องครับโอเค ตอนนี้ได้เขียดมาแล้วครับ หลังจากที่ไป หาเขียดอยู่พักหนึ่งนะครับ ให้ลุง ให้ลุงคนใส่ครับ ผมยางน้ำคนครับ นี่คือเอ็นของเราครับมันนี้ เอ็น พีอี ครับ เอาพันไว้ มันบ่มีแนวเกาะ เงี้ยเขียดครับมันเงี้ยเขียด ว้ายลงน้ำซ้ำ
ใครเนาะ โอ้พ่อปลาบ่มึง ไปรอดบ่ นั่นเนาะ สร้างมันเถอะตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เขาเป็นหยังได้อยู่ท่านนี่
เสียบข้างไหน เสียบข้างถือว่า
เสียบข้างสด ดัง นั่นแหละครับ
ข้าเดียวกันว่าสนุก
เสียบมันลองไปจังหน่อยหนึ่งลุง ลองไปครับปลาคอเขาฟัง นั่นละ ลองไปจังหน่อยหนึ่ง โอ้จม
เหรอ ต้องนิดหนึ่งเนาะ
ขึ้นดีครับ
โอ้
แน่นครับปลาสะดวกสวบตัว
ถึงอะไรเนี่ยมันบ่อัน
เอาโอเคโอเค
ถือว่าถึง มันขาถึงตาขาดิ
ครับ โอเคโอเค
มันจะยันน้ำไม่ได้ ของแซ่ลายดอก ให้จัก10 อันนี่ก็พอละ
โอ้เสียวๆเดี๋ยวออกมาสินะ
จิหลีดก็มีเด้
เดี๋ยวก่ออยู่ด้วย <laughs> คิดว่า
เอาอย่างตัว
ออกมาแล้ว
จิหลีดก็สอง
เอาใส่กิเลสความ
เรือกูเรือปะ
ทำนะ
รับกัน
กิเลสนี่สอดอ่องกันวะ
เชียงไหนสิติ
สอดอ่องครับ
อ่องเลยหลังมันบ่ หรือด่าง
อ่องข้างหน้าอ่องข้างหน้าสอดมาข้างหลังเอาจับไปผม จับไปผมจับไปผม เดี๋ยวผมยองเอง ลุงถือไว้
นี่เบ็ด
ที่เราครับ สอดอ่องหน้า
อ๋อ
สอดมาทางหลัง ลงใส่
เอาเบ็ดนี่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
นั่นเอาเบ็ดเอาขั้นตามอื่นนั่นแหละ อันนี้เหยื่อ
ผมเองก็ได้
บ่ค่อยเป็นมวยปานใดเด้เรื่องเสีย <laughs>
กล่อง
โอ้ยลืม
เอาเบ็ดไม้ผมไหม
ลืม
ลุงถือกล่องนี้เราก็ได้ไหม
เอออ๋อ
เบ็ดไม้ผมก็ได้
ลืม
ยาวเอียงมานี่
ลืม
ถือเงี้ยไหมผมเลย สะพาน ขุนบ่
ไปอ้อมไปทางนั้นก็ได้เอาจับเอาเหยื่อก่อน แล้วจังบ่อันนั้น
ไปวันนี้พยายามเบ็ด มันเสียงตามมาหันเนี่ย แม่นบ่แถวนี้ เฮ้ยบ้านเนี่ยติดดอกลงๆอยู่ ยางขึ้นอยู่ คนใดล่ะ
นี่ บ่แม่น
แม่นเสียงสวบแห้งเถอะ ย่างไปอีกอันนี้ ยังเหลืออันนี้ยังเหลือ ยังเหลืออยู่ อันนั้นคือจะเขียนจะสูงแท้
หากินนี่
เอาเขียนจะสูงแท้เอานะ แม่นว่าเอา
หนุ่ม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 ของแท้ของจริง
เอา เอาเอาเอา
ของจริงของจริง
แม่นวะ
ของแท้
ยมยมมั้งท่านไหม
ของแท้ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอาวะ
มา
เอาบู
แท้แท้
นี่พอคอยเดือ
ของแท้ของแท้
นี่บาทเนี่ย ไป
ตายวะมึง
พิจารณาตัวบาทนี้
งามเนาะ งามอยู่งามอยู่งามอยู่ ข้างขาว ตาเมียเอาเหยื่อเก้านี่ล่ะ
เนี่ยเขาเนี่ยเขา
มันคือหัวเหี่ยวแต่ปลาผูมันปลาผูที่นั่นมัน
จากว่า
ถึงเมียแล้วเนี่ยหัวเหี่ยวเนี่ย
กินเลิกบ่ล่ะ
พญาเล่น ปลากินคือกินข้าวคักแท้ เอ๊ะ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  ย่านก็พ่อแม่ไปใส่อะไรเงี้ยเนี่ย
สะบัดเงี้ยถิ่มแล้ว
ไปใส่รอบบาท
ไปยัง หาเงี้ยไหมเอา
ปลากินลึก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 
กินเลิกวะ โอ้เลิกอยู่ตัวมันจะกินโอ้ยกินมันนี่แล้ว กินเลิกอยู่ก็กินตัวมันออกได้ง่ายอยู่
บ่หลุดว่ะ
ไม่วะ เอาไม่วะ
ช่วงนั้นแหละคือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มือบ่หลุดเลย
ผมหาไม่ให้
บ่หลุดบ่หลุด มันบ่แม่นปักเนื้อมันปักกระดูกมัน
เอาขึ้นทางเทืองก่อน
ไปหาหมอไปหาหมอ
ไป ขึ้นทางเทืองไปหาพ่อใหญ่รอ
บ่ไหว
ไป
นี่สิดึงเลย
บ่
ดึงขาบ่ไหว
ให้พ่อใหญ่รอเลยพ่อใหญ่รอเฮ็ด
เบ็ดสิขาดเนาะ
เบ็ดบ่มีทางขาดกันแล้วกันล่ะ
หักเบ็ดหักเลย
ไปเบิ่งอื่นครับ อย่างเหมือนกินตองหน่อยกัน